ชื่อชิ เดี๋ยวข้าเพียวยาออกให้กล้วยกัน ไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือ ดึงออกก็ได้ปะ ซ่อม เครื่องตัดหญ้าเสร็จก่อน ตอนนี้ใช้แรง ใช้แรงมือก่อนนะลูกนะ ดึงดึงช่วยข้าแหละ แลกกับอาหารอ่ะ ฮะ ห้องแง่แง่บ่ได้เหรอโอ้ได้เรื่องแล้ว เดี๋ยวไม่ให้อาหารละ ฮะ ไม่ให้อาหารละ เดี๋ยวอดอาหารแล้ว ทำงานแลกอาหารใช่ปะ บ้า ฮะไม่ทำงานแลกอาหารเอง ฮะทำงานแลกอาหารกันลูกเนาะ ฮะ ทำไม่เป็น ฮ้องเป็นอย่างเดียว ฮ้องเป็นอย่างเดียว ฮ้องก็ฮ้องเดี๋ยว ข้าให้ข้าให้ข้าพูดเล่นไปเลยเอาลงก่อน ลงก่อนคอยคอยก่อน คอยก่อน เดี๋ยวดึงนี่เสร็จก่อน โอ้ เหนียวอยู่ มีดก็ไม่ได้มา วันหลังค่อยเอา เครื่องตัดหญ้ามาตัด ชั้นนี้เอา เครื่องตัดคนก่อน ใช้มือแรงคนก่อน นะ เพื่อนห้องใช้แรงคนก่อนนะลูก ใช้แรงคนก่อนนะ <laughs> นะ นั่งคอยคอยคอยก่อนเดี๋ยวได้กินคอยก่อน คอยก่อนคอยก่อน คอย คอยคอยคอยไว้ไว้เบาเบา เบาเบา คอยนั่งลงจ่อจ่อเจียมเจียม นั่งนิ่งนิ่งนั่งนิ่งนิ่งนอนลงนอนคอย คอยนั่งลง เดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กิน แต่ต้องคอยก่อนคอย คอยก่อนคอยคอยนั่งลง นั่งสวยๆนั่งสวยๆนั่งสวยๆยังไม่ต้อง นอนลง <laughs> นอน นอนนอนคอยนอนคอย รู้จักนอนคอยไหม ฮะ sleep and คอยอ่ะทำเป็นไหม ฮะ sleep and คอยทำเป็นไหม เออนั่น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 ลง sleep and คอย